สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ครับ หรือว่า FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง แล้วครับกำลังเสร็จระบบครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานเฮาทำการแสดงอยู่นี่แล้วครับพี่น้องเอ้ย ทีมงานเราทำการแสดงอยู่นี่ เทศบาลตำบลโคกจานครับพี่น้อง ระบบกำลังสิแล้วเบิดแล้วครับ ตอนนี้กำลังเซฟซีนเซฟจอเซฟระบบไฟเฮ็ดหยังครับติดตั้งกันไปแล้ว ครับ ศาสตร์ก็กำลังเต็มสนามแล้วครับ พี่น้อง พวกระบบมอนิเตอร์ระบบจงระบบจอตอนนี้แล้วไปแล้วครับระบบลิฟต์ระบบหยัง วันนี้เทศบาลตำบลโคกจาน อำเภอเมือง Professional System ครับ ศาสตร์มาแล้ว พลังงานศาสตร์ ครับพี่น้องศาสตร์เครื่องสนามนะครับพี่นี่ ล้านเพิ่นครับล้านเพิ่นล้านปูน ครับหมอเจาะพอเราะ
นี่ละ
ไม่หยัง
นี่แหละคือเหตุผลที่ใส่ผ้าใบ
ตัดบ่ ไปตัดบ่
<laughs>
ได้เบี้ยพิการน้ำเด้
นี่แหละคือเหตุผลที่ใส่ผ้าใบ
800 ได้เบี้ยพิการนะ
เข้าใจยังว่าเป็นยังคือต้องใส่ผ้าใบ
อโน
นี่ น่าลำพูนไปเร็วๆ
ไหน
นี่
พูดได้ป่ะ
โอ้ คนสัมภาษณ์กันไปเลย FC มานี่นั่งนี่นั่นน่ะเนี่ยนี่ นั่นน่ะเอาของขวัญมาให้
อ๋อญี่ปุ่น โอ้คนมาเบิ่ง
น้องยูทูบ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับ
จากกรุงเทพ
เป็นคนญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่น FC สาวน้อยเหรอ
ใช่ครับ
ปา FC อุ๋งอิ๋ง
สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลย
อโน เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ป๋าอำนาจมาสัมภาษณ์ครับช่องดังครับ
ช่องดัง <laughs> อ๋อเป็น FC อุ๋งอิ๋งหรือว่าเป็นเขาเป็นแฟนกันเหรอ
เห็นไหมครับ
เหรอ
ช่องยูทูบช่องดังเลย
เหรอ
ช่องไอ้ส้มตำอะไรสักอย่าง
เหรอ
ส้มตำอะไรนะพี่
ส้มตำชาบู
ตำชาบู
ส้มตำสามมุก
ส้มตำชาบู
ส้มตำชาบูโอ้เป็น FC สาวน้อยครับเพิ่นมาเบิ่งหมอลำ อันนั้นคือช่องของเราบ่
มีข่าว
เนี่ยครับเป็น
ทักทายกันหน่อยนะครับ สวัสดีคร
ญี่ปุ่นคัรับ
บ
มาจากญี่ปุ่น
ต้นนะครับ
ญี่ปุ่นนี่คือ
คนนี้ ญี่ปุ่นแฟนเพิ่น
อ๋อเป็นแฟนเพิ่นอ๋อตายแล้ว ยินดีนะครับที่มารับชมนะครับพี่น้อง เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ครับอินฟลูเอนเซอร์
ใช่ครับ
ครับ กูพี่น้องกำลังหลายครับมื้อนี้ จานมอส
สวัสดีครับ
ซาวโหด
คุณย่าเป็นไงบ้างครับป๋า
คุณย่าก็อาการทรงๆตัวครับกำลังดี
ดีขึ้นอยู่เนาะครับ
ครับ ตอนนี้เอาให้จวดนะลานปูน คงจะเสียงดังฟิ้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 งมันเป็นที่เพราะอะไร
ฮะ
เวลาเหยียบกระเดี่ยวมันยังฟิ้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 งที่ลานปูนเนี่ยมันจะ
หูป๋าวิ่งไง
ล่องเสียงมันเหรอ
หูป๋าวิ่งไง
ฟิ้งฟิ้ง
เออหูป๋าวิ่งไง
โอ้
หูป๋าแบบไปแล้วไง
เหรอ นึกว่ามันเสียงอะไรวะ
เอ้ยแล้วคนว่าโอ้ยมันคือบ่ดังบ่ดังได้หูไปแล้วนะ
หูแตกใช่ไหม
เออ
เออ เอา ทุกอย่างมีการแก้ไขทุกอย่างมีการเนี่ยครับพูดอะไร มื้น เข้าดาวครับ เทศกาล ปีใหม่ เมื่อเข้าดาวครับวันที่31งานใหญ่งานเตะแล้วครับ พี่น้อง บ้านกีฬาหน่อยอุ้งอิงครับ คนสีลายอยู่เลยครับเพราะว่าเมืองสารเราเต็มเลย เทศบาลตำบลโคกจานครับเอ้า ทำไมแค่นี้ เอ้า ทำไมเอาแค่นี้ อ๋อรู้แล้วทำไมเอาแค่นี้ ผมรู้แล้วครับ เขากันคนมาเบิ่งครับพี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวจะห้อยสร้าง เบิดแล้วบ่รู้ว่าสิวางไหน เอิ้นไปก็บ่ได้กิน นะครับ มาเบิ่งฟังแผนกคอสตูมครับเอ้า เอ้า คนถมสาวลงมาออกตัวนี้ไหม เฮ้ย ตรงนี้เป็นคู่สระครับคนถมสามาไหมพี่น้อง อ๋อ เพราะว่าเที่ยวแรกทุกเที่ยวนี่ มองนี้มันเป็น สถานที่ พี่พอไปไหน อยู่บ่นึกว่าบ่อยู่เอ้าเขาถมสาตัวนี้ไหม แม่นบ่
เอาทุ่มช้าบอกมา
แม่นแม่น
<laughs> ผมไม่ได้มาเลย
โอ้ยอีหลี
ต้มช้าต้มช้า
ของแท้เลยเขาถมตัวนี้ไหม พอมายางไปยางมา สบายดี
สบายดี
ทำไร
จักจะเสียจักกิน
กินหยังนี่ ทำอะไรจะให้กินน้ำ
เอาอะไร เห็นแล้วว่ามาสแตกหรอก ตั้งวะ
โอ้
ตัวเฮาตัวท่านั้นท่านี่
<laughs> โอ้เอาเฮ็ดมื้อนี้สิมากินน้ำแล้วหิวข้าวเหรอ ได้หยังกิน เอามาหยังนี่
นี่ปลานิ่นตัวหนึงเนี่ยหัน
ของกินหรือของถิ่มนี่ เอามื้อนี้แก้ตัวที่ให้กินน้ำไปหยังไปหยังหนู
ปลาไหลให้ข้ามหมอดไปสี่หาตัว
เอาตัวใหญ่ตัวเมื่อวานนี่หั่น
ตัวใหญ่ค้างไว้เลยอ้อมมัน
โอ้ เข้ามาที่หยังมื้อนี้ เดี๋ยวมากิน ฟ้าเพิ่นถมบ่เลยตินี่แม่นบ่แม่ เพิ่นถมห้วยบ่เลยติ เพิ่นถมห้วยบ่เลยบ่ สุดพุ่นบ่ ห้วย อุ้ยขนลุก มองเฮาพ่อปีไก่ไหมแม่เนาะ ฟ้าเพิ่นไปเอาดินมาใส่
ผมใส่
เพราะว่านี่แม่นี่แม่นี่แม่ดินเก่ามันนี่เป็นห้วยลงนี่ไหมน้ำลงจากบ้านนี่ไหม กระถมนี่แหละครับหมองมุกเจ้านี่เป็นห้วยนี่นี่
เนี่ย
เป็นคลองหมอง หมอนั่นขี่ฟู่น้ำปีไก่นี่ดิที่เฮามานั่นแหมเออ
เจ้ ผมไล่เถอะบ่
นั่นแม่นี่แม่ปูนแม่นี่แม่ต้นน้ำผาต้นนี้ผมจำได้นี่แม่ เอ้ย พี่น้องครับมือแรกมาให้แรงเชียร์แรงใจกันครับ เทศบาลตำบล โคกจาน อำเภอ อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง โอ้เบิ่งแล้วแม่นอีหลี มาเบิ่งจ้าๆนะครับจ้าๆ นั่นแหละครับฟังพุ่นกะ แม่นอีหลีล่ะ โอ้ลานกว้างใหญ่ไพศาลครับ พุ่นล่ะพี่น้อง อุ้ย เพิ่นเอาดินอยู่ไสหลายๆมาถมนี่ป๊าดโถ ถมห้วยจะว่าเต็มเหรอ โอ้ยเจ้าหน้าที่รัฐมา เอ้าสวัสดีครับพี่วิทยา มายังไงมาจากไหน
มาจากบ้านลูกสาวครับ
เอาเหรอ นี่คุณถมหมดเลย มากับใครมั่ง
มากับทีมงานครับ
ได้หยังกินแลง หนู โอ้ ไปเบิ่งทางเพลงครับ ทีมบ่หลับบ่นอน เขาเจ้าสิบ่นอนอย่างเดียวครับ แล้วก็บ่หลับพร้อม พู้นน่ะ ยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์กำลังทำงานนะครับ พู้นน่ะ
อ้าว มาเป็นยูทูบเบอร์ทางไหนมาอีก
สวัสดีครับ ป๋าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนเช้าเทนกาแฟแล้วนะครับ
ไหว้พระ
กาแฟได้แล้วครับป๋า
โอ้ย ทีหลังบ่ต้องไปดอก ขี้คร้านปลุก อู้ มื้อนี้สัตว์เลื้อยคลานครับพี่น้อง โอ้ย ได้บ่นี่ ได้บ่นี่ ติดแดงบ่นี่ บ่ติดเหลือง ติดแดงตัว
บ่ครับ
ได้ยื่นบ่
ได้อยู่ครับ
พี่
เหลียงน้อยๆ เหลียงบ่น้อยๆ
พี่ ว่านอนกองกันเต็มๆ อยู่ครับ เฮ็ดจังนี่คือบ่จุ เฮ็ดแจ่วแน่พ่อ เฮ็ดแจ่วแน่ นี่ไหม จุ บักพร้าวไหม หนูไหม
บักพร้าวในพวกนมนั่นน่ะป่ะ
นี่ไหม นี่ไหม หางมันไหม ขี้หาดมันไหม เอาซุย
เอาบ่
แจ่วขมไหม
กำลังเฮ็ดแจ่วพอดีนะ
ยังละ ยังละ เฮ็ดแจ่วขมมากินกับนี่หนูนี่ โอ้ย สมปาก
เอาใส่เมนูเลย
คลิปถ่ายเจ้าโหลดมันตั้งแต่ไปเลยมาอย่างเดียว
เอาข่อย
ตำแหน่งนะ ตำแหน่งนะ
ข่อยสิบ่มื้อแลง เอาพี่น้อง มากินนำกันครับ พู้นน่ะ ครัวหลังฮ้าน อันนี้ทีมงานบ่หลับบ่นอน เมนูหลายครับ มื้อนี้สิผัดเผ็ดแม่นบ่ ผัดหื้อขั่วหื้ออ่อม
ขั่ว ผัดครับ ผัด ผัด
ตกลงอ่อมหื้อขั่ว โอ้ อ่อมหื้อผัด
ผัดครับ ผัด
อันนี้หมูเฮ็ดหยังพ่อมื้อนี้
เฮ็ดส้มครับ ส้มไว้
เฮ็ดส้ม
ครับ ส้ม
โอ้ย มันบ่พอส้มดอก มื้อก็แกกินไปแล้วล่ะ
มันอันนั้นแม่ มันโดนหมูแซ่อยู่
หมูมาแต่ไสนี่ หมูแท่งหมูเอามาว่านนี่บ่
หมูอะ
หมูไหม
หมูไอ้นั่นครับ หมูซื้อมาเมื่อเนี่ยครับ
โอ้
ปีใหม่
โอ้
ครับ ใกล้ปีใหม่เริ่มเลี้ยงลูกน้อง เลี้ยงจากหามื้อต่อกัน
โอ้
ครับ
เดี๋ยวผมคิดเบิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวไปทำเรื่องกัน
ไอ้เข้มเจ้าทำ
โอ้ เบื้องบน
ไอ้หยวย
โอ้ย พี่น้องเก็บท้องเลยครับ เอาเรื่องเลี้ยงนี่
อันนี้อีเฮ็ดส้ม ส้มเนี่ยเฮ็ดไปแล้ว อีกสองมื้อได้กิน
อ๋อ
อันนี้ส้มหมู
อ๋อ เพราะอาจกินนั่นเบิด สิได้กินนี่ต่อติบัดนี้
ครับ
โอ้ วางแผนเป็นขั้นเป็นตอนตัวนี้
กินตอนเช้า กะว่ามื้อใดเดินทางไกลเขาก็กินส้ม
อ๋อ เอา
หลายแผนครับ
คลิปนั้นจะค่ำไปเด้อ โอ้ย
เต็มกระปุก
เอาพี่น้อง เออ เอา หมดต้น เอาครับ คลิปนี้ไปทำนี่ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ไม่กำลังแรงเชียร์แรงใจกันอยู่ โอ้ ตลาดโคกอุดม แค่นี้แหละครับ